ดำ วันนี้บอกว่าจะไปไล่เขาอย่าไปไล่เขา อย่าไปไล่ใครทั้งนั้นแหละบอกว่าอย่าไล่ พูดไม่เคยฟังเลย พูดไม่เคยฟังเลยอย่าไปไล่เขา ตอนกินข้าวนะ อยากกินก็มากินเลยแต่บอกว่าอย่าไล่รถไล่รถพูดไม่เคยฟัง พูดไม่เคยฟังเลยพูดไม่เคยฟังเลยพูดฟังเลย สวัสดีก่อนดิ สวัสดีก่อน
ตาเจอกับดำ
ข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้ต้องสูง ต้องพูดให้ฟังหน่อยนะ โตกว่าเพื่อนแล้วในซอยเนี่ย บอกว่าดำอย่าดำอย่า น้ำก็ไม่อาบ โอ้ ไอ้ดำ เดี๋ยวเดี๋ยวตีก็เจ็บมือตีก็เจ็บมือตีก็เจ็บมือ ฮะฮะฮะ ไม่เคยฟังเลยพูดเนี่ย เนี่ย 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 ขึ้นมาเอาหัวขึ้นมา เนี่ย มึนมึน มึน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 พูดไม่เคยฟังไอ้ดำ